สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าทุนดีนะคะ มาเจอกับน้องคนหนึ่งโดยบังเอิญน่ะ น้องเขาบอกว่าคุณแม่เสียชีวิตใช่ไหม
ตั้งแต่31 สิงหา
ค่ะ แล้วไปรับเงินจากหน่วยงานไหนนะ
ที่อะไรสังคมมนุษย์อะ
ค่ะ ความมั่นคงมนุษย์นะ ที่ศาลากลางราชบุรีนี่เหรอ
ห นูไปยื่นเรื่องวันที่ 10 กันยา
ค่ะ ค่ะ
2564
คุณแม่เสียเมื่อไหร่อ่ะ
31 สิงหา 2564
คือเรื่องนี้เท่าที่ป้าทราบนะคะเขาแชร์มาในไลน์อ่ะเยอะแยะหมดเลยอ่ะ และป้าก็เคยโทรไปถามที่หน่วยงานเนี้ยเขาบอกว่าผู้ที่จะได้รับผลประโยชน์ตรงนี้จะต้องมีการลงทะเบียนไว้ล่วงหน้า ป้าก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน เพราะฉะนั้นมาเจอหนูเนี่ย
หนู
คุณแม่ไม่ได้ลงทะเบียนอะไรไว้เลย
ไม่ได้ลงค่ะ
ค่ะ แล้วไปรับใช้เอกสารอะไรบ้าง
หนูไปยื่นก็ใช้ใบมรณะสำเนาบัตร คนตายมรณะบัตรอะ
อ่า
แล้วก็บัตรประชาชนหนูทะเบียนบ้าน
อ่า
แล้วก็ทะเบียนบ้านแม่
อ่า
แล้วก็ของหนู
ค่ะ
สำเนาบัตรประชาชนหนู
อืม
แล้วก็สำเนาบัตรประชาชนคนตาย
ค่ะ แล้วเขาสัมภาษณ์อะไรบ้าง เจ้าหน้าที่อ่ะ
เจ้าหน้าที่เขาก็ถาม ว่าผู้เสียชีวิต มีรายได้อะไรไหมบอกไม่มี
ค่ะ
หนูก็บอกว่าคนเสียชีวิตอยู่บ้านเฉยๆ
ค่ะ
นอนติดเตียง
เออ แล้วเขาโอนเข้ามาในเขาแรกเขายิง QR code ไลน์หนูไว้เหรอ
ไม่ให้เบอร์โทรศัพท์
ให้เบอร์โทรศัพท์แล้วมันเด้งขึ้นมาเอง
ให้เบอร์โทรศัพท์บุคคลที่ว่าไปยื่นเรื่อง
ไลน์มันเด้งขึ้นมาเอง ค่ะ
ผู้ยื่นเรื่อง
ค่ะ
แต่ตอนก่อนที่หนูจะไปอ่ะหนูต้องไปเอาบัตรใบอ่ะมาเขียน แบบฟอร์มอ่ะเอาเอกสารมาเขียนแล้วก็ไปให้ประธานชุมชนน่ะ
เอาเอกสารมาเขียน ค่ะ รับรอง
รับรอง
อ่า
เสร็จแล้วก็เอาสำเนาบัตรประธานชุมชนด้วย
ค่ะ
แล้วก็ไปยื่นที่ศาลากลาง
ค่ะ แล้วเวลาเขาส่งเงินมาให้น้องทางไลน์เหรอ เขามีไลน์น้องได้ไงอ่ะ
ไม่ได้มีลายหนูอ่ะทำอยู่แบงก์ เงินเข้าออกของกรุงไทย
อ่า
แล้วกรุงไทยมันจะเด้งขึ้นมาให้หนูว่า บัญชีเลขที่นี้มีเงินเข้า 3,000 บาทเวลาเท่านี้เท่านี้
แสดงว่าตอนที่หนูไป ยื่นคำร้องอ่ะ หนูให้หมายเลขของธนาคารกรุงไทยไว้
หนู ฮะ ใช่หนูเอาถ่ายหน้าบุ๊กแบงค์
โอเค ให้เขาไว้ใช่ไหมสรุปว่าหลักฐานอีกอย่างหนึ่งคือหน้า statement
ใช่ หน้าบุ๊กแบงค์
โอเคค่ะ ขอบคุณมากเลยนะ อันนี้จะเป็นประโยชน์ เดี๋ยวป้าจะแชร์ไปทั่วๆนะ ขอบคุณมาก ป้าใช้ชื่อช่อง YouTube ว่า ป้าทุนดีมีเรื่องเยอะ ทุนที่แปลว่าเงินทองอ่ะ ดีใจที่เจอน้องนะ มันจะเป็นประโยชน์กับคนอื่นๆ แล้วเขามีเงื่อนไขอะไรบ้างอ่ะ
ต้องไม่เกิน3 เดือน หลังจากเสียชีวิต
หมายถึงหลังวันตายค่ะ ไม่เกิน3 เดือน
ต้องไปยื่นก่อนถ้าหลังจาก3
อืม
เดือนไปแล้วไม่ได้
ค่ะ
อย่างพ่อหนูอะ เกินพ่อหนูเสีย25
ค่ะ
กุมภา
ค่ะ
แล้วหนูก็ไปส่ง10 กันยาหนูก็ลองดูลองเสี่ยงดู
แล้วหนูรู้เรื่องนี้มาจากไหน
รู้ คนข้างบ้านหนูบอกบ้านติดกัน
อ๋อเขาเคยได้มาแล้ว
เขาไม่เคยได้เขาไปแบบ แฟนเขาอ่ะเหมือนเป็นทหารอยู่ ติดตามเป็นทหารติดตามองค์โสมอ่ะ
อ๋อค่ะ
แล้วเขาก็บอกหนู
ค่ะ ค่ะ
เขาก็บอกว่า ลองไปตึกไปนี่ดูนะติดต่อดู
อืม อืม
หนูก็ไปติดต่อเทศบาลเทศบาลเขาก็บอกว่า
ค่ะ
ไม่ใช่ที่นี่ต้องไปที่ศาลากลาง
ค่ะแล้วเจ้าหน้าที่ไม่เบี่ยงบ่ายเลย
ที่สังคมมนุษย์ ไม่เบี่ยงบ่าย
โอเคขอบคุณมากนะน้องนะเดี๋ยวเรา
เจ้าหน้าที่เขาจะบอกว่าจะต้องตามคิวนะครับ
จ้ะ
เพราะว่า คนที่มายื่นไว้เนี่ย เยอะมากเลย
แล้วนี่หนูได้หลังจากวันที่ยื่นกี่วัน
ได้เมื่อวาน
มันเด้งขึ้นในมือถือหนูจากแสดงว่าหนูเปิดพร้อมเพย์ใช่ไหม
หนูทำของกรุงไทยอ่ะแอปของกรุงไทยอ่ะ
อ๋อเป๋าตังเหรอ
ใช่
สรุปว่ามันเข้ามาในเป๋าตังแอปเป๋าตัง
เข้าบัญชีหนูเลย
อืมค่ะ อันนี้ป้าก็ไม่ค่อยเข้าใจนะแต่ดีหนูอธิบายละเอียดดี
หนูกลัว
อืม
ว่าเดี๋ยวไอ้เงินก้อนเนี้ย3,000มันมาจากไหน
มันมาจากตรงอื่นสรุปว่าหนูนึกได้แล้วแล้วเราติดตามได้
เออ หนูก็มานั่งคิดว่าน่าจะเป็น3,000 บาทที่เราไปยื่นไว้มั้ง
แล้วเจ้าหน้าที่เขายืนยันไหมคะเจ้าหน้าที่ธนาคารอ่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ดีมากเลยไปถามให้หนู
ค่ะ
ดูให้หนูเขาก็บอกว่า search หาให้อะไรให้เขาบอกว่าเหมือนกับเป็นหน่วยงานหนึ่ง
อ๋อค่ะเราก็เลยหมายมั่นปั้นมือว่าสรุปว่าต้องเป็นหน่วยงานนั้น
ใช่เขาก็เลยให้หนูอ่ะบอกหนูก็เลยบอกพี่ไม่เป็นไรงั้นหนูขอบคุณมากๆเลยเดี๋ยวหนูไปที่ศาลากลาง
โอเค จ้ะ ค่ะ
ไปสอบถามเขา
อ๋อหนูจะไปอีกใช่ไหม
ใช่
ขอบคุณมากนะหนูนะ นี่ค่ะหลักฐานซึ่งป้าทุนดีขอแคปหน้าจอมา